Do you think this is your time?
โอ้พระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วยนี่กูได้ X80 มาจริงๆเหรอวะ อุ้ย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 811ก็มาส่งแล้วอุ้ยอุ้ยในเน็ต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  เน็ตอยู่ยังปลดล็อกเฮ้ยกูมันปลดล็อกทำไมของกูปลดล็อกวะทำไมของกูปลดล็อกเจิ้นบอกกูหน่อยทำไมของกูปลดล็อก เจิ้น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 พี่ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยปวดเยี่ยวเอ้ยไม่ใช่
เออปวดเยี่ยวขนาดนั้นเลย
ไม่พี่ไม่ไหวแล้วพี่จะต้องเอามันไปแต่งมันสวยมากเลยมือสั่นไปหมดแล้วเนี่ยทำไมเล่นตอนกี่โมงเนี่ยจะตีสองทำไมมัน เปิดกล้องได้นี่กูว่ากูหาลั่นเลยเนี่ยพี่กดอัดคลิปเลยเนี่ย
เอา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 เชี่ยอ้วกแตกนั่นน่ะ เอาตายตายอืมตาย
กินน้ำ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่ต้องแต่งเต็มแต่งเต็มไม่ไหวแล้วมีความสุขที่สุดในโลกทำไมมันซื้อนานอย่างนี้ เฮ้ยเจิ้นเจิ้น
ไหน
เจิ้นเข้ามาหาพี่เร็วเจิ้น เจิ้นเข้ามาหาพี่เร็ว
เฮ้ยแป๊บนึง หุ้ย
โอ้ท่อสองท่อ
พี่แกขนาดนั้นเลยแก
ไม่พี่เป็นคนที่เฉยเฉย
เฉยเฉย นี่โอ้นี่ขนาดเฉยๆเนี่ยกูเพิ่งรู้
เฮ้ยนี่กูได้ X80 มาจริงๆเหรอวะ
น้ำวันใจเริ่มบ้าขึ้นเลย เนี่ยชอบทำเสียงหมาข้างบ้านเนี่ยโอ้
ไอ้สัตว์ เฮ้ยพี่แต่งเป็นแดงดำดีป่าวะเออแต่งแม่งเลยเฮีย มีตังค์อยู่5 ล้านไอ้สัตว์จะใช้ให้หมดไป ไม่ตายก็หาใหม่ได้วะ
ไม่ตายก็เป็นเกมใหม่ได้นะ
อุ้ยไม่ได้เข้าไอฟูดอะไม่ได้เข้าไอฟูดอะไอ้นั่นไม่ขึ้นอะป้ายทะเบียนโอ้ช่างแม่ง อุ้ยไม่เฮ้ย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 สวยมากเลยอะ ไอ้สัตว์นี่กูเป็นอะไรของกูวะเนี่ย
เป็นบ้า มา
สี่
หนักกว่าคนบ้าเนี่ย
คนบ้าเรียกกูไอ้สัตว์นี่มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย มึงหลอนจิ๋มเลยเนี่ย
เออหรอละ
เอาสีดำอันนี้แล้วกันโอเค แล้วก็อันนี้สีครู อุ้ยแบบนี้มันสวยเปล่าวะเนี่ย เออเนี่ย พี่จะแต่งยังไงดีวะเนี่ยแต่งไม่ถูกเลยเนี่ย
อืม
อ๋อพี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว แบบนี้มันจะสวยหรือเปล่าวะ เจิญ
อืม
พี่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
อะไรปวดเยี่ยว
ปวดขี้
อ๋อปวดขี้อ่ะแล้วนี่ปวดคิ้วแม่งหนักกว่าเดิมอีก
เฮ้ยแต่งอย่างนี้ดีกว่าแม่งมือไม้สั่นแต่งเลือกลายแต่งไม่ถูกวะเนี่ย เฮ้ย สีเดียวกันไปเลยแล้วกันเลือกยากนะ โอ้ เฮ้ยเจิ้นกดจอยเซิร์ฟตามพี่ไหมยัง
ยังไม่ได้เข้าเลย
สีนี้สวยป่าวะเอออันนี้ละแจม เอาอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะเยสเปลี่ยนข้างในได้ด้วย อุ้ยเปลี่ยนได้อย่างเยอะ เฮ้ยทำไมของคนอื่นไม่ปลดล็อกทำไมของกูปลดล็อกวะ นี่อยากรู้สุดๆเลยเนี่ย ทำไมเข้าเกมมาแล้วของกูมันปลดล็อกวะ เจิ้นลองเข้ามาดูของเจิ้นแม่งปลดล็อกวะไม่มีทางเจิ้นบอกไอ้สัส
อืม
สีแดงสีแดงเออสีแดงอันนี้แล้วกันเฮ้ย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 แปะครูไหม แปะดีป่าวะ20,000 กว่านะเว้ย แปะไปแล้วกันเออเพื่อแคน จะได้รู้ว่าแคนนี้แม่ง มีของดีของดีของใหญ่ <laughs> เฮ้ยเจินเมื่อไหร่จะมาเนี่ยพี่รอจนไข่แฉะหมดแล้วน่ะ
โอ้ยอีกนานนะ
มาเล่นอะไรอยู่
อ๋อ เล่น Warframe อยู่
โหนี่พี่อุตส่าห์อัดคลิปเลยเนี่ยเจิ้น
อัดคลิปด้วยเหรอ
ใช่พี่กดอัดไปในตัวเลย
เอาเก็บไว้ความทรงจำว่าครั้งแรกที่กูได้เห็นมันก็คือกูดีใจมาก
<laughs>
นะทำเสียง
เจิ้นเร็วเข้ามาเร็วเนี่ย
ทำเสียงหมาข้างบ้านอย่างเงี้ย
เจิ้นเร็วเข้ามาเร็ว
เดี๋ยวสิ
โอ้โหป้อม
จริงๆล้อที่มันให้มา
ผมมาข้างล่างก่อนนะพี่เดี๋ยวก่อแตก
อะไรนะพี่ พี่จะไปกินมาม่าอะไรก่อแตกแล้วพี่ เฮ้ยล้อมันอันไหนวะเนี่ย โหไม่ใช่ละ ตอนนี้แม่งสวยอยู่แล้วเว้ย ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่ใส่ใส่ยางกันกระสุน เป็น ไหนดีวะ เลด โอ้ยเจิ้นตอนนี้พี่ขาพี่อยู่นิ่งไม่ได้เลยนะ แม่งสั่นติ๊ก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  แต่งเสร็จแล้วแต่งเสร็จแล้วกูแต่งมันเสร็จแล้วกูแต่งมันออกมาแล้ว X80 โอ้ย เห็นมาตั้งแต่อัปเดตแพทใหม่กูเพิ่งได้สัมผัสขับจริงเองวันนี้เหรอวันนี้ โอ้ my god เชงชาลากา โอ้ย โอ้ยโอ้ยแม่งสุดยอด เจ้าทำไมพี่รู้สึกว่าพี่สดชื่นจังวะ
ก็พี่บ้าไปแล้วอ่ะ
<laughs> วิลลี่อุ้ยจริงเหรอวะ What the อุ้ยยังสวย อุ้ยแม่งยังสวยไม่สวยมาก
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
รู้จักไหมแบบสวยแบบมากสักกระเบิกอย่างเงี้ย
เพื่อความแน่ใจว่ามันสวยมากพี่ให้เราไปฆ่าตัวตายดิ
<laughs> ฆ่ามึงอะ นี่อันนี้อัน811 811 X11 X11 อันนี้ก็รถใหม่กูซื้อมาแล้วกูหมดไปประมาณ4-3-4 ล้านไก่2คันนี้เนี่ย แต่งให้หมดแต่งให้หมด โอ้ยคันนี้สีอะไรดีวะ เฮ้ยแม่งกูฝันหรือเปล่าเนี่ยเจิ้น
พี่ไอ้ฝันนะ
มาตบหน้าหน่อยดิ
ถ้าไปไปตบแล้วเอาตบจนหัวขาดเลย
ตี โอ้โหไอ้เหี้ยมึงใช้มือหรือใช้มีดวะ
<laughs>
โอ้ยมีความสุขมากเนี่ย
มีความสุขที่สุดในโลก
มีความสุขที่สุดในโลก เนี่ย811ซุปเปอร์คาร์เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่ง <coughs> เกินน้ำลายตัวเอง โอ้ยวันนี้มาผ่านเงินไว้ผ่านได้หมดอะวันเนี้ย อะไรอะโอ้ยเปลี่ยน เย็ด ยังสวย เย็ด ข้างหลังคาร์บอน สวยสวย
พี่ไอ้ชื่อโอวัตวะพี่
เอาตังมาเดี๋ยวพี่จะซื้อพี่ว่าพี่จะแคสนะแต่ ไม่รู้ว่าคนดูอยากดูหรือเปล่าให้คอมเมนต์แล้วกัน
เฮ้ยพี่โอวัตดังจะตาย
เฮ้ย GTA ก็ดัง
ดังกว่า GTA เนี่ยดังกว่า
จริง
GTA เนี่ย
เสียงมึงก็ดังเลยตอนนี้เสียงมึงดังมากด้วย
โอ้ยสุดยอดเลยโอ้ย
ลดไมค์หน่อยดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวยัง
โอเคครับ พี่แต่งสีอะไรวะเนี่ยคันนี้ สีฟ้าแล้วกันนะ
โอ้วัดนั่นแหละดีแล้ว
เฮ้ย 1,400 กว่าบาทเลยนะเอาตังค์มาดิเดี๋ยวพี่ซื้อเอง
พี่ซื้อเองเดี๋ยวผมเก็บ1,400ผมเก็บกี่วันเอง
นี
3 สัป่ดาห์ 4 สัปดาห์
โอ้
1,400อ่ะ แต่ว่า1,400ของพี่อ่ะมันจะเป็น ไอ้นี่ใช่ปะล่ะมันเป็นแค่แบบปกอันปกติไงแต่ว่าผมไม่ได้ซื้ออันปกติ ผมซื้ออันที่มันมี skin แถมมา5ตัว
มันเท่าไหร่
เป็นมาเป็นของ Origin Edition อ่ะ2,000 1,100 2,100 2,100มันมี skin 5ตัวแถมมาใหม่
พี่ต้องดีใจด้วยไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เอางี้เดี๋ยวพี่ดีใจด้วยก็ได้
ไม่ต้องรอต้องรอซื้อก่อนแล้วค่อยดีใจ
เย้
ยังไม่ทันซื้อเลย
เอาละ นี่แบบนี้สวยป่าวะ เออสวยก็สวยวะ โอ้พระเจ้าช่วย เจินบอกพี่ดีมันจริงหรือเปล่าเนี่ย
มันไม่จริง พี่ไอ้ฝันไปอ่ะพี่
กูไม่ได้ฝัน
ตรงนี้โดนแบนแล้ว
โดนแบนแล้วคุณโดนแบนแล้ว
<laughs>
ผมอวยพรให้กันขอให้พี่ไอ้โดนแบนพรุ่งนี้
หมายว่าคือแบบโดนมันปลดล็อกแบบอัตโนมัติมากเกินไปเหรอ เดี๋ยวล้อใส่ล้ออะไรดีวะ ล้อเก่าก็สวยอยู่แล้วนะ ล้อเก่าแม่ง โอเค หมดกับคันนี้แค่ค่าแต่งก็เป็น ประมาณเกือบ 600,000 นี่แค่ค่าแต่งนะ โอ้ย สุดยอดอ่ะ เฮ้ยนี่กูมีรถที่คนหนึ่งเขาไม่มี2 คันเหรอวะเนี่ย กด H ค้างอ่ะ หลังคาเปิดประทุนป่าวะ แล้วมึงหลังคาสีดำทำไมวะเนี่ย สวยมากครับว่า
สวัสดีค่ะ
อันดีครับผม
ฝันดีค่ะ
ดีฮะดีฮะ ไป
เขาบอกเขาจะมาแทนน้องเขา
ดาวได้เสียงดาวได้เสียงออกคลิปรอบนึงด้วย
อ๋อค่ะ
หลังจากที่ไม่ได้
พี่ดาวเพิ่มเพื่อนมา
ออกตั้งแต่คลิปแกล้งน้องใช่ไหมไอ้แกล้งเพื่อนโอ้ย
ว่าสวนสนุก
ฮะ อ๋อ สวนสนวย
โอ้โห
<laughs>
ก็ยังจะเล่น
ใช่ดาว ดึกดื่นป่านนี้แล้วทำไมดาวยังเล่นอยู่
ก็เดี๋ยวก็นอนแล้ว เดี๋ยวจะไปนอน
นอนทำไม
เออ
ดีดีชีวิตดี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 มันดีครับผม
ดีดีอยู่คนเดียวเลยแพ้
ดีเนี่ยพี่ดีดีมากเลย
ดีออกอะ
เดียวอีเดียวเฮ้ยไหนๆก็เข้ามาแล้วพูดจบรายการให้หน่อย
พูดอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะชื่อดาวค่ะก็ไม่มีอะไรมากชื่อว่าดาวขำมินค่ะ
ค่ะ อ่า เขารู้นะเฮียจะเล่นอะไรอ่ะ
ฮะอย่าเล่นเหรอวะ
สุดท้ายนี้เราก็ได้พิสูจน์แล้ว
ก็บอกไปแล้ว
สวัสดีสุดท้าย
ว่า
หมด
นี้เราก็พิสูจน์กันได้แล้วนะครับว่า
มาช้ากว่าละ
ม้าก็ยังช้ากว่าลาเพราะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
รู้นะว่าเฮียจะเล่น
<laughs> เจอกันครับผม